สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ The Deep Dive ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก ก็คือ BCP หรือบางจาก คอร์ปอเรชั่น ข้อมูลที่เราดูกันมานี่ก็ครอบคลุมเยอะเลยทั้งโมเดลธุรกิจที่มาของรายได้ การเงิน แนวโน้ม แล้วก็เรื่อง AI ด้วย เป้าหมายเราวันนี้คืออยากทำความเข้าใจ BCP ให้รอบด้านเลยครับ เพราะดูแล้วมันไม่ใช่แค่ปั๊มน้ำมันธรรมดาธรรมดาแล้วล่ะ
ใช่เลยค่ะ ต้องบอกว่า BCP ตอนนี้อยู่ในช่วงที่น่าจับตามองมาก คือการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญจากพลังงานแบบเดิมๆ ไปสู่พลังงานสะอาด ซึ่งจุดนี้แหละค่ะ เป็นหัวใจสำคัญของการวิเคราะห์วันนี้เลย
โอเคครับ งั้นเราเริ่มแกะโครงสร้างธุรกิจเขากันเลยดีกว่านะฮะ หลักๆ เลยที่เป็นเหมือนเครื่องปั๊มเงินให้ BCP ก็คือกลุ่มโรงกลั่นกับการค้าน้ำมัน โดยเฉพาะหลังจากที่เขาไปซื้อกิจการของเอสโซมาเนี่ยกำลังการกลั่นเพิ่มขึ้นมาเกือบเท่าตัวเลยนะฮะ กลายเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไปแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วการรวมเอสโซเข้ามาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องขนาดอย่างเดียวนะคะ มันคือเรื่อง synergy ที่แบบจับต้องได้เลย อย่างเช่นเรื่องการขนส่งน้ำมันร่วมกัน หรือการจัดซื้อน้ำมันดิบที่ได้ราคาดีขึ้นเพราะสั่งทีละเยอะๆ หรือแม้แต่การเพิ่มประสิทธิภาพในโรงกลั่นเอง พวกเนี้ยมันช่วยให้ธุรกิจเดิมที่เป็นเหมือน cash cow เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นไปอีกค่ะ
อ๋อ ครับผม แล้วเงินสดที่ได้จากตรงนี้เขาก็เอามาต่อยอดในกลุ่มการตลาด ก็คือพวกปั๊มน้ำมันที่เราเห็นเห็นกันทั้งแบรนด์บางจากเดิม แล้วก็เอสโซเดิมที่กำลังทยอยเปลี่ยนป้ายอยู่ รวมๆกันนี้น่าจะเกิน 2,200 แห่งแล้วมั้งครับ แล้วก็มีพวก non-oil อย่างกาแฟอินทนิลที่ก็เป็นแม่เหล็กดูดลูกค้าได้ดีเลย ช่วยสร้างรายได้อีกทาง
นั่นแหละค่ะ แล้วเงินสดส่วนเกินจากธุรกิจน้ำมันนี่เอง ที่ BCP เขาเอาไปลงเดิมพันครั้งใหญ่ ก็คือการลงทุนในกลุ่มพลังงานสีเขียว ผ่านบริษัทลูกที่ชื่อ BCPG ที่อยู่ในตลาดหุ้นเหมือนกัน BCPG นี้ถือเป็นหัวหอกหลักเลยนะคะ ในการบุกเบิกพลังงานสะอาด มีทั้งโรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์ในไทยญี่ปุ่น มีพลังงานลมที่ลาว หรือว่าพลังงานความร้อนใต้พิภพที่อินโด อันนี้แหละค่ะ คือ growth engine หรือเครื่องยนต์เติบโตในอนาคต ที่เขาหวังจะให้มาแทนธุรกิจเดิม
อือหือ ยังไม่หมดแค่นั้นใช่ไหมครับ เหมือนจะมีกลุ่มผลิตภัณฑ์ชีวภาพด้วย
ใช่ค่ะ ผ่าน BBGI อันนี้ก็จะผลิตพวกไบโอดีเซล B100 แล้วก็เอทานอล ซึ่งมันก็สอดคล้องกับเทรนด์พลังงานสะอาดเหมือนกัน
ครับ แล้วก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มทรัพยากรธรรมชาติกับธุรกิจใหม่ อันนี้คือไปลงทุนสำรวจปิโตรเลียมอย่างที่นอร์เวย์ แล้วก็หา S-curve ใหม่ ๆ ด้วย
ค่ะ แต่ถ้าเรามาดูโครงสร้างรายได้รวมๆ ตอนนี้นะคะ ก็ยังเห็นชัดว่ารายได้หลักๆ ก็ยังมาจากกลุ่มโรงกลั่นกับการตลาดอยู่ดี อาจจะแบบ 80-90%ได้เลยค่ะ
เงินสดให้เขา แต่แน่นอนการลงทุนเยอะขนาดนี้ต้องใช้เงินเยอะมาก ถ้าไปดูงบการเงินเขา กระแสเงินสดจากการดำเนินงานจริง ๆ ก็แข็งแกร่งนะ โดยเฉพาะช่วงที่ค่าการกลั่นหรือ GRM มันดีๆ เนี่ย เงินสดจะเข้ามาเยอะเลย แต่ก็ต้องยอมรับว่าพอซื้อ Esso มาหนี้สินมันก็เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ จุดนี้ต้องจับตาดูเลย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นความท้าทายเลย คือต้องบริหารสมดุลระหว่างหนี้กับการลงทุนเพื่ออนาคต ซึ่งมุมมองนักลงทุนก็จะต่างกันไปค่ะ ถ้าเป็นสาย VI หรือ Value Investor เขาอาจจะชอบนะ ความครบวงจร โอกาสจาก Synergy และก็การเติบโตของ BCPG แต่เขาก็จะชั่งน้ำหนักกับความเสี่ยงเรื่องราคาน้ำมัน ค่าการกลั่นที่มันผันผวน
ครับ แล้วสายเทคนิคล่ะครับ
ส่วนสายเทคนิคก็อาจจะมองว่าราคาหุ้นมันเคลื่อนไหวตามรอบของค่าการกลั่นเป็นหลักค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ ทีนี้มาถึงเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่อง คือ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ เขาเอามาใช้กับธุรกิจเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย
ถูกต้องค่ะ AI นี่มีบทบาทตั้งแต่ในโรงกลั่นเลยนะคะ อย่างเช่น เอามาทำ predictive maintenance คือคาดการณ์ล่วงหน้าว่าเครื่องจักรตัวไหนจะเสีย เพื่อเข้าไปซ่อมก่อน ลดการหยุดผลิต หรือเอา AI มาช่วย optimize กระบวนการกลั่น ให้ได้ผลผลิตดีสุด ใช้พลังงานน้อยสุด
อือหือ แล้วในส่วนการตลาดล่ะครับ
การตลาดนี้ก็ชัดเจนค่ะ วิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าจากบัตรสมาชิก ทำ personalized marketing เสนอโปรที่ตรงใจลูกค้าแต่ละคน
โอ้โห หรืออย่างพลังงานสีเขียว AI ก็ช่วยพยากรณ์การผลิตไฟฟ้าจากแดด จากลม ทำให้บริหารจัดการกริดได้ดีขึ้น แม่นยำขึ้น
แม้แต่การ trading น้ำมันดิบก็ใช้ AI แล้วครับ
ใช่ค่ะ ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสาร ปัจจัยต่างๆ ทั่วโลก เพื่อตัดสินใจซื้อขายได้เร็วขึ้น คมขึ้น
จะเห็นว่า AI มันไม่ใช่แค่ของเล่นใหม่แล้วนะคะ แต่เป็นเครื่องมือเชิงกลยุทธ์จริง ๆ ที่ BCP ใช้เร่ง speed การเปลี่ยนผ่านครั้งนี้
ฟังดูแล้วถ้าให้สรุปภาพรวมของ BCPT จากที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ เป็นบริษัทพลังงานที่ครบวงจรมาก ๆ แล้วก็กำลังอยู่บนเส้นทางเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่เลย จากฟอสซิลไปพลังงานสะอาด โดยใช้กำไรจากธุรกิจเดิมนี่แหละ มาลงทุนในอนาคต แล้วก็มี AI เป็นเครื่องมือสำคัญช่วยขับเคลื่อน การซื้อ Esso ก็ทำให้ใหญ่ขึ้น แกร่งขึ้นในธุรกิจเดิม แต่ก็แลกมากับหนี้และความท้าทายในการจัดการที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ ประเด็นสุดท้ายที่อยากชวนคิดทิ้งท้ายก็คือ BCPT จะสามารถบริหารจัดการการเปลี่ยนเครื่องยนต์กลางอากาศครั้งนี้ได้สำเร็จแค่ไหน ความเร็ว ความสามารถในการปรับตัว การใช้ประโยชน์จาก AI อย่างเต็มที่เนี่ย จะเป็นตัวชี้ขาดความสำเร็จระยะยาวเลยค่ะ การเดิมพันครั้งนี้มันใหญ่มาก ไม่ใช่แค่กับอนาคต BCPT แต่กับทิศทางพลังงานของประเทศเราด้วยค่ะ